เดี๋ยวผมจะเทน้องเขาไว้ที่เนินนี้นะครับ เพราะว่าสระลึกมาก แล้วเดี๋ยวค่อยให้น้องเขาเนี่ย คลานลงไปเอง สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมจะพาเจ้าสิ่งนี้ไปปล่อยที่สระของสวนผมกันนะครับ ใครที่เป็น FC ผมตัวจริงเนี่ย ก็ถ้าได้ดูตู้ปลางบ0 บาทนะครับ ก็อาจจะรู้ว่าบ่อนั้นคือบ่อไหนนะครับ โอเค ทุกคนมาดูนะครับ ว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไร มาดูเลยครับ นี่เจ้าสิ่งนี้คือ หอยขมนะครับ นี่อ้าวมีไอ้โม่งติดมาด้วยนะครับ เขาเรียกว่าตัวอ่อนแมลงปอครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าภาษากลางเรียกว่าอะไร โอ้ผมว่าจะเอาตัวนี้เก็บไว้ วู้ เริ่มแก่มากครับเนี่ย ตัวใหญ่นะครับ ผมเห็นเขาดิ้นอยู่นะครับ มีโอกาสที่จะรอด แต่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับว่ารอดหรือเปล่า เพราะเห็นนิ่งๆอย่างเงี้ยอยู่นานมากแล้ว ผมว่าจะไปเตรียมถังมาใส่เขานะครับ โอเค ผมขอไปเตรียมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ ดูนะครับว่าเขาโตขึ้นจะหน้าตาเป็นยังไง เป็นแมลงปอที่สวยไหมนี้นะครับ โอเค จับมาเลย นี่ ผมเห็นปากเขาแบบ นี้ครับ ผมกลัวเขาเจาะเข้าไปในเนื้อผมมากเลยนะครับ แต่แม่ผมบอกว่าไม่กัด แต่ผมก็ยังกลัวอยู่ดีครับ ตัวนี้ไม่กลัว เพราะอยู่ในสภาพแน่นิ่งมานานละ โอเค แยกไว้เรียบร้อย มาดูหอยขมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเอาไปปล่อย นี่นะครับ หอยขมของผม หอยขมเนี่ย ผมจะเลี้ยงไว้สำหรับการเป็นอาหาร แต่ผมไม่ได้กินนะครับ แม่ผมกินโอ้ ตัวนี้สวยยังเลยครับ มีลายด้วย เฮ้ย เจอตัวอ่อนแมลงปออีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้โห เจ๋ง นี่ ผมก็ได้สั่งมาไว้หลายวันแล้วนะครับ ก็เลยว่าสงสาร จะเอาไปปล่อยวันนี้แหละครับ โอเค เราไปปล่อยกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงที่สระแล้วนะครับ โอ้โห ผักตบชวาเยอะมากเลยนะครับ แล้วบ่อนี้ก็ลึกมากเลยครับ ในบ่อนี้นะครับ ก็จะมี น่าจะเป็นปลาหมอกับปลาดุกนะครับ ยังมีปูอีกนะครับ ผมจับมาแล้วก็เอามาปล่อย ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้แพร่พันธุ์กันไปถึงไหนแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาปล่อยเขากันเลยนะครับปล่อยหอยขมครับ นี่ผมจะเดินจากทางนี้ เหมือนตอนที่ผมไปเอาผักตบชวามาตกแต่งตู้ปลานะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ปล่อยเพื่อนเขาไปแล้วหนึ่งถัง แล้วเพื่อนเขาอีกหนึ่งถังก็มาแล้ว โอเคปล่อยกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้ปล่อย ผมว่าทางลงน่ากลัวมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลงไปก่อนแล้วให้ตากล้องส่งถังให้นะครับ โอ้โห ลึกอย่างนี้ กลัวมากเลยครับเนี่ย ตากล้องไม่ยอมส่งถังให้เลย เดี๋ยวผมจะเทน้องเขาไว้ที่เนินนี้นะครับเพราะว่าสระลึกมากแล้วเดี๋ยวค่อยให้น้องเขาเนี่ย คลานลงไปเอง ตอนนี้นะครับผมจะขอหามุมก่อนอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย ลำบากจังเลยครับเนี่ย ไฟระเบิดได้ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ หนักครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องเขานะครับมาอยู่ด้านนี้บ้าง โอ้ ยังเหลือในนี้อยู่นะครับ สองตัวก็ยังมี ค่ะ เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาไม้ในการทำให้ น้องเขาเนี่ยไปอยู่แถวๆที่ตื้นๆนี่นะครับเพราะตอนนี้เขาอยู่ในบนบกมากเกินไปละ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลย ไหนๆก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูโซนต้นมอนของผมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังออกลูกดกเลย แต่ผมรู้สึกว่า ทำไมผลเขาเล็กจังนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองเอาปุ๋ยเนี่ย มาใส่ไว้ เผื่อลูกเขาเนี่ยก็จะได้ ใหญ่อีกนิดนึงนะครับ ไม่อย่างนั้นได้กินแต่ลูกเล็กๆแน่ ต้นนี้นะครับ ดูสิครับ เริ่มแดงแล้ว นี่ ผลนี้นะครับก็ มีสีดำมานิดนึงแล้ว ผมว่านะครับ ถ้ามาคราวหน้าเนี่ยได้กินลูกนี้แน่ สวนของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นลำไย แล้วก็แทรกด้วย ต้นหม่อนนะครับ นี่เป็นแนวเลย โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ที่แม่ผมปลูกหม่อนไว้เนี่ย เพราะว่า จะเอาไปทำน้ำหม่อนนะครับ บาย